ทำไมมันสูงอย่างงี้วะภูเขาแน่
คุกเข่าสิโถ่เอ้ย
สงสัยแกคงได้กินนมทุกวันสิท่า
เด็กนั่น
ไหนอะเงินอยู่ไหนเอาเงินมาเลย
น้องชายทาจิบานะนี่หว่า
เฮ้ยมันนี่
เออเงินอะเงิน
นี่ไงนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วไปไป
เอ้ย โถ่เอ้ย
เดี๋ยวฉันพาไปเลี้ยงขนมปัง
เยี่ยมเลยเว้ย
มาเลยไปเลย
<laughs>
มีอีกไหมเนี่ย
แจ๋วเลย
เฮ้ยเฮ้ย รังแกเด็กม.ปลายกันไปทำไมวะ
ฮะ ไอ้นี่มาจากไหนวะเนี่ย
ใส่หัวไปเลยอีกกุ้ย
กุ้ยเหรอ
ไอ้หน้าเละนี่มันปากดีว่ะ
เฮ้ย ฮะ
คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่มากวนตีนแบบนี้เดี๋ยวได้เจอดีแน่ นี่ โอ้ย
อืมเอ้า ทำอะไรของมัน
ทำอะไร
ฮะ
น้ำครับ
ขอบใจนะ ห้ามไปบอกทาจิบานะเชียวล่ะฉันอายเขาเน่ะ
ได้เลยครับ ผมไม่บอกพี่ผมหรอก
ว่าแต่นายเธอ ตัวก็โตแต่ว่าทำไมถึงไม่รู้จักปกป้องตัวเองบ้างเล่า
ผมไม่ชอบมีเรื่องนะครับ
ผู้เสียชีวิตสองรายนางสาวทาจิบานะ ฮินาตะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี และนายทาจิบานะ นาโอโตะ
เป็นอะไรเหรอครับ
นี่ไง รู้แล้วล่ะ ฉันต้องปกป้องนาย ฉันมาเพื่อปกป้องทาจิบานะไงล่ะ
เอ่อ อะอะไรเหรอครับเอ่อ
อ่านฟังเพอเจอร์แต่ว่าฟังฉันก่อน อีกสิบปีฉันต้องตายแล้วฉันได้ย้อนเวลากลับมาตอนม.ปลาย พูดไปนายอาจไม่เชื่อ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดอีกสิบปีพี่สาวนายจะต้องตายรวมทั้งตัวนายด้วย
ฮะ
เพราะโดนรถบรรทุกชน เขาว่าแก๊งโตเกียวมาจิกใครมีเอี่ยวกับงานนี้ด้วยนะ
แก๊งมาเฟีย
ฟังนะ นายต้องปกป้องพี่สาวของนาย ฉันพูดจริงๆ ฉันเพิ่งได้ดูข่าวเมื่อเช้านี้ ฉันคงดูทุเรศมากงั้นสินะ พูดอะไรเพ้อเจ้อเป็นการ์ตูนไปได้โถ่เอ้ย นายรู้ไหม ว่าฉันน่ะรักพี่สาวของนายมากๆเลยนะ ฉันเพิ่งนึกได้ ว่ามีแต่เขา ที่ได้เห็นตัวตนจริงๆของฉัน ของคนที่ ไม่มีอะไรดีสักอย่างเดียว
พูดเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
ยังไงก็จำไว้แล้วกัน วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดอีกสิบปี แล้วเดี๋ยวฉัน ต้องย้อนอดีตไปที่อื่นต่อด้วย ฉันฝากด้วยนะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณ
เอ๊ะ
เขาฟื้นแล้วครับ
เอ๊ะผมตายแล้วเหรอ
ยังไม่ตายหรอกคุณ
ยังไม่ตายเหรอ
ครับยังอยู่
ผมยังไม่ตายเหรอนึกว่าตายแล้ว เฮ้ยผมยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
ครับยังไม่ตาย พอดีคุณตำรวจท่านนี้ช่วยเอาไว้ทันเวลาพอดีพอดีเลย
ไม่ได้เจอสนานนะทาเคมิจิคุง
เอ๊ะนาโอโตะ ทำไมถึงใส่สูทซะหล่อเลย